วิธีกู้โพสต์ที่ลบใน Facebook เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราก่อนนะครับ ให้กดไปที่ Facebook กดขีด3ขีด กดตรงชื่อ Facebook ของเราตรงนี้นะครับ เมื่อเรานะครับเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ได้แล้ว ให้มากดจุด3จุดบนหน้าโปรไฟล์ จากนั้นให้กดไปที่คลัง โอเคครับ เวลาที่โพสต์ Facebook ของเพื่อนๆหาย มันอาจจะไปอยู่ที่ 2 จุดนี้นะครับ จุดที่ 1 คือหน้าของคลังนี่แหละครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าคลังได้แล้วนะครับ ให้เรานะครับลองมาหาโพสต์ทางด้านล่างนี่นะครับแถวนี้เนาะ เพื่อนๆก็ดูนะครับว่ามันมีโพสต์ที่หายไปใน Facebook หรือไม่ ถ้าเพื่อนๆนะครับเจอโพสต์ที่หายไปนะครับและอยากจะกู้คืน ให้เพื่อนๆนะครับมากดติ๊กถูกทางด้านหน้าโพสต์ เสร็จแล้วนะครับให้มากดกู้คืน ปุ่มนี้เลย จากนั้นมันจะมี pop-up ขึ้นมา ให้กดกู้คืนอีกหนึ่งที่ โอเคครับ ถ้าเรากู้คืนไปแล้วนะครับ โพสต์นั้นมันจะกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมบนหน้าโปรไฟล์ Facebook นะครับ ถ้าโพสต์นั้นนะครับก่อนหน้านี้มันมีการไลค์การแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เนาะ ยอดเหล่านั้นนะครับมันจะเป็นยอดเดิม ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์จะไม่หายไปไหนเนาะวิธีนี้นะครับดีสุดๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่1เนาะ ถ้าเพื่อนๆนะครับหาโพสต์ที่หายไปในคลังไม่เจอ แนะนำนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่คลังเนี่ยแหละครับ จากนั้นนะครับให้ไปกดถังขยะตรงนี้เลย ส่วนมากนะครับโพสต์ที่หายเราอาจจะไปเผลอกดลบเนาะ เมื่อเรากดลบโพสต์นะครับ โพสต์นั้นนะครับมันจะย้ายมาที่ถังขยะ และเรานะครับสามารถกู้คืนได้ภายในระยะเวลา 30 วัน นับตั้งแต่วันที่เราลบโพสต์ไปเนาะ ถ้าเพื่อนๆนะครับเจอโพสต์ที่หายไปในหน้านี้ ก็สามารถกู้กลับคืนมาได้เหมือนกันนะครับ ให้กดเช็คถูกไปที่โพสต์นั้น จากนั้นนะครับให้กดกู้คืน และกดกู้คืนอีกหนึ่งที่ ถ้าโพสต์นั้นนะครับหายไปจากหน้านี้ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเราได้กู้คืนโพสต์ที่หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับไหนเราลองมาดูตัวอย่างโพสต์ที่เรากู้ไปเนาะในถังขยะนะครับให้เพื่อนๆกดย้อนกลับ ในคลังนะครับก็กดย้อนกลับ หน้าการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับให้กดย้อนกลับ จนเข้ามาที่โปรไฟล์ Facebook เนาะเมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ได้แล้วนะครับให้เพื่อนๆกดจิ้มค้างไว้ และดึงลงมาหนึ่งทีเพื่อเป็นการรีหน้าโปรไฟล์ Facebook เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับก็เลื่อนหน้าจอลงมาเลย เลื่อนลงมาหาโพสต์ที่เรากู้คืนนะครับอันนี้นะครับจากตัวอย่างโพสต์นะครับก็จะกลับมาอยู่ที่เดิม ยอดไลค์ยอดแชร์และยอดแสดงความคิดเห็น ก็จะเป็นยอดเดิมก่อนที่โพสต์จะหายไป ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะกู้คืนโพสต์ Facebook ก็ลองใช้วิธีนี้ไปทำเบื้องต้นได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ